EP 2 นะครับ เราจะมาวัดค่า CCA ของเจ้าแบตเตอรี่ Amaron ตัว 95D31 นะครับ เป็นตัวขนาด 12 โวลต์ 70 แอมป์ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาวัดค่า CCA เพื่อพิสูจน์ว่าแบตเตอรี่ Amaron ตัวนี้นะครับ วิธีการคำนวณ CCA นะครับ ให้ตั้ง 2,500 นะครับ คูณด้วย 0.13 อันนี้เป็นค่าที่ 325 นะครับ คูณค่าการ start CCA กับตัว CC ของรถนะครับ ตัว CC ของรถเอามาคูณ 0.13 ก็จะได้ค่าตัวแปร CCA ที่รถท่านต้องการนะครับ อย่างสมมุติว่าเครื่อง 3,000 นะครับ เครื่อง 3,000 คูณ 0.13 เข้าไป ก็จะอยู่ที่ 390 CCA นะครับ เดี๋ยวมาดูแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับว่าจะสามารถที่จะ start CCA จะไปถึง 390 CCA หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาวัดกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับโวลต์ที่ได้นะครับ 12.557 นะครับ แต่จริงๆนะครับ ก่อนที่จะใช้งานควรจะชาร์จสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่เนี่ยที่ส่งมาปฏิกิริยาสักนิดหนึ่งก่อนที่จะใช้งานนะครับ แต่สำหรับท่านที่สั่งแบตเตอรี่ทาง Lazada หรือเป็นทางช่องไลน์หรือเป็นทางเพจก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะมีการชาร์จ หรือตรวจเช็คแบตเตอรี่ให้ ก่อนทุกครั้งนะครับที่จะส่งให้นะครับ ก็ไว้วางใจได้นะครับ เราจะทำเช่นนี้ทุกครั้งทุกลูกนะครับ แล้วก็งานประกันเนี่ยก็จะเหมือนกับหน้าร้านทั่วไปเลย ค่า CCA ที่วัดได้นะครับ 770 CCA นะครับ 770 CCA โวลต์อยู่ที่ 12.57 ความต้านทานไม่ควรเกิน 5 โอห์มนะครับ ค่าที่ได้คือ 3.89 เห็นไหมครับ แสดงว่าแบตตัวนี้นะครับสามารถที่จะสตาร์ทรถเครื่อง 2,500 3,000 ได้สบายนะครับยิ่งถ้ายิ่งเป็นรถเก๋งที่มีกำลังอัดน้อยนะครับ มีเขาเรียกว่า Amaron ตัว Go นะครับ 95D31 ตัวนี้ก็ เป็น EP ที่ 2 นะครับ ที่เราเอามา present หรือมารีวิวให้ฟังนะครับ แล้วท่านก็ไปตัดสินใจทีว่าสมกับการใช้งานของท่านหรือเปล่านะครับ แต่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีส่วนผสมซึ่งจะทำให้ ลดในเรื่องอาการร้อนแล้วก็เรื่องการบวมของตัวแบตเตอรี่เองนะครับ มันก็จะเขาเรียกว่ามันจะทำให้อายุงานของแบตเตอรี่มากขึ้นนะครับ ในสำหรับราคานะครับ หรือตัวสเปคที่อยากจะไล่ละเอียดกว่านี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปดูในช่อง Lazada หรือช่องเพจที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับร้านแบตเตอรี่เทียนดัดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ผมได้นำแบตมารีวิวแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการพิจารณาหรือถ้าเห็นเป็นข้อมูลดีๆสำหรับในการที่จะเลือกใช้งานแบตเตอรี่สักรุ่นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้รู้สเปคของรายละเอียดของแบตเตอรี่ได้อย่างละเอียดขึ้นนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลเลือกแบตเตอรี่ให้ใช้งานคุ้มค่าและเงินในกระเป๋าของท่านให้มากที่สุดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับร้านแบตเตอรี่เทียนดัดลาไปก่อนสวัสดีครับ